สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้แม่นุชพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดเขาขุนพนมนะคะ อยู่ที่อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตำนานเขาขุนพนมที่จำพรรษาของพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้งเมื่อได้บรรพชาเป็นภิกษุนะคะ ที่ตั้งของวัดเขาขุนพนมนี้อยู่ที่อำเภอพรหมคีรีนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านเกาะค่ะ วัดเขาขุนพนมตามประวัติเชื่อกันว่าเขาขุนพนม เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ภายหลังจากสิ้นรัชกาลของพระองค์ มีผู้สันนิษฐานว่าพระเจ้าตากสินทรงมิได้ถูกประหารชีวิตอย่างที่พงศาวดารกล่าวอ้าง แต่ได้ทรงสับเปลี่ยนพระองค์กับพระญาติหรือทหารคนสนิท แล้วเสด็จมายังนครศรีธรรมราช มีการเตรียมการโดยมีการสร้างป้อมปราการทำเชิงเทิน ป้อมวงกลมตามชะห้อนผา เพื่อให้พระเจ้าตากสินได้ประทับ เมื่อทรงผนวดเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดเขาขุนพนมจนเสด็จสวรรคต แต่บางกระแสกล่าวว่าเขาขุนพนมสร้างโดยพระยาตรังภูมาภิบาล เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชสำหรับพักตากอากาศที่เขาขุนพนม จึงมีการสร้างป้อมปราการคอยป้องกันอย่างแน่นหนา ชาวเขาขุนพนมมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จหนีมาประทับที่เขาขุนพนม จึงได้ร่วมมือกันสร้างพระตำหนักสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บริเวณชะห้อนหินเชิงเขา ซึ่งบริเวณที่เชื่อว่าพระองค์ประทับขณะผนวดอยู่ ประชาชนที่ยังระลึกถึงวีรกรรม และความกล้าหาญในการกอบกู้เอกราชชาติไทย ในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองได้ร่วมกันสร้างพระบรมสาธิสลักษณ์ทั้งในเพศบรรพชิต และชุดฉลองพระองค์นักรบ แล้วอัญเชิญมาไว้ในศาลให้ผู้คนได้ศรัทธาได้มากราบไหว้ ปัจจุบัน จึงมีประชาชนจากทั่วสารทิศมาเขาขุนพนมอยู่เสมอ เพื่อตามรอยพระเจ้าตากสินมหาราช ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของเขาขุนพนม มีลักษณะเป็นภูเขาหินปูนลูกโดดเตี้ยๆ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่อย่างแน่นหนา บนภูเขามีถ้ำหินปูน ที่มีโพรงหินหอกหินย้อย ลักษณะภูเขาวางตัวอยู่ในแถบเหนือใต้ มีความยาวประมาณ 750 เมตร กว้างตามแนวทางทิศตะวันออก ตะวันตกประมาณ 500 เมตร สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 43 เมตร ส่วนยอดเขาสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 165 เมตร ทางทิศใต้ของภูเขาเป็นทางลาดชัน ทางทิศเหนือเป็นไหล่เขา ทางทิศตะวันตกมีเป็นสวนมังคุดและสวนยางพารา ทางทิศตะวันตกเป็นโรงเรียนและวัดเขาขุนพนม ทางเดินขึ้นไปชมโบราณสถานที่ไม่ควรพลาดในการมาเยี่ยมชมนะคะทุกคน บันไดขึ้นไปกราบนมัสการนะคะ ไหว้พระในถ้ำนี่คือ 145 ขั้นค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นครศรีธรรมราช ไม่ควรพลาดที่จะมาไหว้สักการะพระเจ้าตากสินนะคะ ที่วัดเขาขุนพนม อำเภอพรหมคีรี ขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ